9 เครื่องรางเสริมดวงความรัก หลายคนนะครับก็อยากจะมีดวงความรัก อยากจะสมหวังในเรื่องของคู่ครอง มีฟงมีแฟนกับเขาสักที อายุผ่านมาจะเลข 2 เลข 3 เลข 4 แล้วก็ยังไม่มีแฟนกับเขาสักทีนะครับ หลายคนก็ ใช้หลากหลายวิธีแล้ว เลยต้องใช้พึ่งเครื่องรางของขลังบ้างครับ กับ 9 เครื่องรางเสริมดวงความรัก ช่วยเสริมเสน่ห์และความรักให้กับเรานั่นเองครับ หลายคนก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็ไม่สมหวังกันสักทีครับ อายุจะเลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 แล้วก็ตามทีนะครับ ก็ยังไม่สมหวังในเรื่องความรัก คราวนี้ก็เลยต้องพึ่งเครื่องรางของขลังกันบ้างแล้วล่ะ ว่าเครื่องรางของขลังอะไรจำนวน 9 อย่างเนี่ยที่จะเป็นตัวช่วยในการที่จะเสริมดวงความรักได้ครับ ก็ต้องบอกกันนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องรางที่มีความนิยมในตลาดนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เหมือนมาเล่าให้ฟังกันนะครับ แต่ท่านผู้ฟังก็ต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะเลือกเครื่องรางต่างๆ ในการที่จะนำมาใช้นำมาเก็บนำมา สะสมไว้แบบนี้ หรือว่าก็ต้องพิจารณาว่าเชื่อได้หรือเชื่อไม่ได้แบบนี้ครับ แต่วันนี้เราก็มาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นข้อมูลเฉยๆนะครับ กับเครื่องรางเสริมความรัก 9 เครื่องรางอะไรที่จะเป็นตัวเสริมความรัก มีทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับ พอรักครั้งเนี้ยบางทีเราอาจจะต้องพึ่งดวงครับ พอเราพึ่งความสามารถเฉพาะตนก็ไม่ไหวแล้ว ลองใช้เครื่องรางของขลังกันบ้าง โสดมานานจนขึ้นคานแบบนี้แล้ว เราก็ต้องลองแบบที่มันไม่สามารถที่จะ พิสูจน์ได้นั่นเองแหละครับ วันนี้เราก็เลยนำตัวช่วยจำนวน 9 เครื่องรางมาเล่าให้ฟังกัน เดี๋ยวเราลองไปฟังกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือด้ายแดงครับ ด้ายแดงถือว่าเป็นความเชื่อของประเทศในแถบตะวันออกอย่างญี่ปุ่น จีน ฮ่องกงนะครับ ที่เชื่อว่าผู้ที่เป็นเนื้อคู่กัน จะมีด้ายแดงที่มองไม่เห็นผูกอยู่ที่นิ้วก้อยของทั้งคู่ จนนำพาให้เรามาเจอกันแบบนี้ ฟังดูแล้วก็คลาสสิกเลยทีเดียวเชียวล่ะครับ ด้ายแดงเราจะไปผูกกับใครนะ หรือจะไม่มีครับ ด้ายแดงที่ผูกนิ้วก้อยนะครับ เราจึงนำด้ายแดงมาเป็นเครื่องรางเสริมความรักที่นิยมก็คือด้ายแดงจากวัดหวังต้าเซียนฮ่องกงนะครับ ใครเคยไปกันบ้างยกมือขึ้นเลยครับ วัดนี้ถือเป็นวัดดังของประเทศฮ่องกงนะครับ สาธารณรัฐประชาชนจีนที่เรียกว่าฮ่องกงครับ หรือวัดหวังต้าเซียน ก็เชื่อว่าถ้าคนที่สวมใส่เป็นคนโสดก็จะได้พบเจอกับคนรัก ส่วนคนที่มีคู่แล้วก็จะมีความรักที่มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ อย่างแรกเลยครับ เครื่องรางก็คือด้ายแดงง่ายๆนี่เองเลย คราวนี้เราข้ามไปที่ประเทศญี่ปุ่นกันบ้างครับ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็มีเครื่องรางของขลังที่เกี่ยวข้องกับความรัก วันนี้เราจะพูดถึงเครื่องรางที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เครื่องรางจากศาลเจ้าโตเกียวไดจิงกุนะครับ มาถึงเครื่องรางที่สุดกิ๊บเก๋แล้วก็ถือว่าเป็นเครื่องรางที่มีชื่อเสียงในประเทศญี่ปุ่นกับศาลเจ้าโตเกียวไดจิกุนะครับ เปรียบได้เป็นศาลเจ้าที่มีความโด่งดังที่ตั้งอยู่ในกรุงโตเกียวนั่นเองครับ โดยศาลเจ้าแห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งความรัก เครื่องรางที่ให้พรเรื่องความรักจึงมีอยู่ด้วยกันในหลายรูปแบบให้เลือกนะครับ ทั้งด้วยแบบที่เติมเต็มในความรัก ดึงดูดคู่รักให้รู้สึกผูกพันกัน ไปจนถึงการปลอบใจคนอกหักเลยก็มีเชียวละครับ แล้วก็เครื่องรางอีกอันหนึ่งที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นที่น่าสนใจก็คือ เครื่องรางเกนจิแห่งศาล โนโนมิยะจินจานะครับ ก็โด่งดังมาจากเรื่องราวความรักสุดคลาสสิกในสมัยยุคเฮอันอย่าง เกนจิโมโนกาตาริ เป็นเรื่องราวความรักของเจ้าชายเกนจิกับหญิงสาวมากมายในราชสำนักครับ ตัวเครื่องรางจึงช่วยให้สมหวังในเรื่องของคู่ครอง ได้พบเจอแต่คนดีศาลเจ้าเล็กๆที่ตั้งอยู่ใกล้กับป่าไผ่ในอาราชิยามะ ซึ่งคนท้องถิ่นก็นับถือในฐานะศาลเจ้าแห่งการจับคู่ทำให้ในที่นี้มีสาวโสดที่กำลังมองหาคนรักมาเยี่ยมเยือนเป็นจำนวนมากนั่นเอง จะเห็นว่าญี่ปุ่นเนี่ยเราก็พูดถึง2ศาลเจ้าที่มีชื่อเสียงแล้วก็เครื่องรางนะครับ เครื่องรางจากศาลเจ้าโตเกียว ไดจินกุ แล้วเครื่องรางของความรักเกนจินะครับ จากศาลเจ้า โนโนมิยาจินจานั่นเอง ผ่านไปถึง 2 เครื่องรางของขลังที่มีความสำคัญในเรื่องของเสริมดวงความรักและเราไปเริ่มอย่างที่ 3 กันเลย Rose Quartz นะครับ Rose ที่แปลว่ากุหลาบ Quartz นั่นเองนะครับ หินสีชมพูหวานใสหรือ Rose Quartz เป็นหินแห่งเทพวีนัส จึงเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความรักและการให้อภัย เมื่อนำมาสวมใส่แล้วก็จะดึงดูดความรัก เสริมเสน่ห์ สร้างมิตรภาพ ทั้งยังช่วยให้เจ้านายรักใคร่เอ็นดู ส่วนสาวๆที่โดนหักอกมาในทางบำบัดแล้ว Rose Quartz เนี่ยก็จะมีพลังในการขจัดความโกรธเกลียด รักษาแผลใจ แล้วก็ช่วยให้ตัวเองรู้สึกรักตัวเองมากขึ้น ก็ถือว่าเป็นหินที่มีพลังครอบคลุมความรักอยู่รอบด้านเลยทีเดียวเชียวละเพราะฉะนั้นก็เป็นเครื่องรางอีกแบบหนึ่งที่คนอยากจะเสริมดวงความรัก หาคู่หาครองนะครับ มีความรักมั่นคงก็นิยมนำมาสวมใส่หรือเรียกว่า Rose Quartz นั่นเองครับ 4. อินคู่ ชื่อฟังก็แปลกดีนะครับ แต่ถือว่าเป็นของดีและเป็นเครื่องรางที่เสริมดวงความรักของล้านนา ที่นิยมใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณเลยครับ เชื่อว่าการที่จะมีอิน อินอินอินนะครับ อินคู่ติดตัวจะทำให้คนคนนั้นมีเสน่ห์ทำให้คนรักคนหลง ใครมีคู่อยู่แล้วก็สามารถที่จะพกพาติดตัว เข้าหาคนรักก็จะยิ่งรักและผูกพันกัน ส่วนคนโสดที่เล็งใครไว้เขาก็จะมารักใคร่แบบชอบพอ ไปไหนก็มีแต่คนเข้ามาทักทายพูดคุยแบบนี้ครับ ทั้งยังเสริมเมตตามหานิยมในเรื่องการติดต่อการงานได้อีกด้วยนั่นเองทีเดียวเชียวละครับ 5. มหาเสน่ห์พุทธซ้อน เชื่อกันว่าหลายคนนะครับ ก็อาจจะเคยได้ยินมหาเสน่ห์พุทธซ้อน ถือว่าเป็นยอดตำรับวิชามหาเสน่ห์ด้วยการสอดประสาน2วิชาขลังเข้าด้วยกัน อัดพลังแน่นสุดทำให้ใครที่ได้บูชาจะมีเสน่ห์ล้นเหลือเลยทีเดียวเชียวละนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นคนที่จะมีคนมาต้องตาต้องใจ ใครพบเห็นแล้วทำเอาหนุ่มจ้องสาวหลงแบบนี้เลยนะ เหมาะสำหรับคนที่อกหักรักคุดหรือโสดมานานนั่นเอง มหาเสน่ห์พุทธซ้อน ต่อมาครับ อย่างที่ 6 เทพจำแรงพมร เทพจำแรงพมรนะครับ ใช้ได้ผลดีในเรื่องของเกี่ยวข้องกับความรัก เน้นเรื่องความมีเมตตามหานิยม ช่วยส่งเสริมความรัก มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู เป็นที่รักของผู้คน ผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดู แล้วก็สามารถที่จะเรียกเงินเรียกทรัพย์ ค้าขายได้ มีเงินใช้ไม่หมดด้วย มีพุทธคุณดีเลิศขนาดนี้ ก็สมกับเป็นเครื่องรางยอดนิยมจริงๆครับ ชื่อเทพจำแรงพมรนะครับ ก็ลองไปหาดูบางทีเราไม่มีรูปให้ดูก็ลองค้นหาจาก Google ได้นะครับ ซึ่งในเครื่องรางของขลังเสริมดวงความรักเนี่ยก็จะมีหลากหลายตัวทีเดียว 7. โคยเคียว โคยเคียวถือว่าเป็นเครื่องรางชื่อแปลกครับ แต่ว่าที่เป็นสุดยอดของเครื่องรางแห่งมนต์เสน่ห์ พกแล้วยิ่งมีคนเข้ามาหาเหมือนขุนแผนอะไรจะประมาณนั้น และยังขึ้นชื่อด้านการเรียกจิตด้วย คนโสดที่หลงรักใครหรือคนที่มีคู่ที่อยากให้แฟนหลงรักเรายิ่งขึ้น ก็ให้เขียนชื่อแล้วก็ เขียนชื่อทั้งคู่นะครับ ใส่กระดาษ เอากระดาษห่อตะกรุดแล้วซ่อนไว้ใต้หมอน พร้อมสวดคาถาจนหลับไป ดวงจิตเราก็จะผูกกับดวงจิตเขานั่นเองครับ อันนี้เหมือนเล่นคุณไสยแล้วนะครับ <laughs> แต่มันคือของรางเครื่องรางของขลังนะครับ ก็ต้องใช้ ก็ จริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่อาจจะ เป็นเครื่องรางของขลังนะครับ ก็ลองพิจารณาดูความเหมาะสมด้วย เรามาเล่าให้ฟังกับวิธีการนะครับ แต่ว่าก็ต้องดูว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมในการที่จะนำไปปฏิบัติครับ อันนี้ก็เรียกว่าโคนเคียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องรางมนต์เสน่ห์อีกประเภทหนึ่ง คราวนี้เรามาดูอย่างต่อไปกันบ้างครับ อย่างที่ 8 แมลงภู่คำหลวง เป็นเครื่องรางล้านนาที่มีมาจากฝั่งพม่า โดดเด่นในเรื่องโชคลาภแล้วก็เมตตามหานิยม เชื่อกันว่าผู้ใดพกไว้ก็จะช่วยในเรื่องของเมตตามหานิยมครับ เสริมอีกนิดนะครับ แมลงภู่คำหลวงเนี่ยจะช่วยในการปกป้องคุ้มภัยจากอันตรายแล้วก็พวกไสยศาสตร์หรือศาสตร์มืดได้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วไม่ใช่แค่จะช่วยในเรื่องของความรักนะ ยังรวมไปถึงช่วยป้องกันอันตรายจากไสยศาสตร์หรือศาสตร์มืดด้วยนั่นเอง ถือว่าเป็นเครื่องรางล้านนาที่มาจากพม่านะเป็นเครื่องรางเกี่ยวกับโชคลาภและมหานิยม ก็สามารถที่จะหามาบูชากันได้นะครับ แล้วก็มาถึงเครื่องรางเสริมดวงความรักอย่างที่ 9 ครับ เครื่องรางประเภทนี้คือวิชาประสบเนตร เพราะดวงตาหรือหน้าต่าง ก็คือหน้าต่างของหัวใจก็คือดวงตานั่นเอง เครื่องรางเสริมความรักชนิดเนี่ยเมื่อพกพาไว้แล้วสบตาใครก็จะบังเกิดความเมตตามีเสน่ห์รู้สึกถูกโฉลกกันนำมาซึ่งมิตรภาพความสัมพันธ์ที่ดี ใช้ได้ทั้งความรักเกี่ยวกับชู้สาว หรือทางด้านเจรจาต่อรองค้าขายให้เขาเมตตาบางรายก็สามารถที่จะเลือกนำไปสัมภาษณ์งานเพื่อเพิ่มความมั่นใจได้อีกด้วยนั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ 9 เครื่องรางเสริมดวงความรัก ก็เชื่อว่าหลายท่านนะครับ ก็อาจจะรู้จักในบางเครื่องรางอยู่แล้วนะ เพราะโดยปกติเราก็ นะครับ อยากจะมีความรักดีๆสักครั้งหนึ่ง ลองใช้มาหลากหลายวิธีและขอลองใช้วิธีที่ พิสูจน์ไม่ได้ดูสักหน่อยนะครับ มันก็เป็นการเพิ่มความมั่นใจเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็ลอง ดูนะครับสำหรับเครื่องรางทั้ง 9 ชนิดหรือ 9 แบบหรือ 9 แหล่งเนี่ยที่วันนี้นำมาเล่าให้ฟังกัน แต่ก็ต้องใช้ความเหมาะสมและใช้วิจารณญาณนะครับ เพราะว่าเครื่องรางมันสิ่งที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่อาจจะได้ผลกับบางคนก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วลองไปใช้กันดูครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ 9 เครื่องรางเสริมดวงความรัก